ครับมีมะนาวโหด้วยครับ ไม่รู้ว่าโหตรงไหนนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> นี่ก็คือ ปลูกไว้ครับ ลองครับ ลองปลูกดู ก็ได้กินจริงครับนี่ ครับสวนผักผม นี่ก็คือ ผักบุ้งครับ ส่วนตรงกลางที่เห็นว่างๆนั่นก็คือ ลูกผสม ครับปลูก ครับ พืชชนิดแรกนะครับ แต่บ้านผมปลูกกันเยอะครับ ครับเอาไปรับประทานก็ได้ครับ หรือว่า เอาไปจำหน่ายนะครับมีพ่อค้ารับซื้อครับกระเจี๊ยบ ครับนี่กระเจี๊ยบผมก็มี ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เออเขาเรียกอะไร โอ้บักบวบครับบักบวบ นี่ครับลูกเป็นงี้ บักบวบ <coughs> ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบักบวบ ครับถ้าถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็น เอ่อ อันนี้เป็น หำเป็ด นะครับ หรือว่า ครับบ้านผมเอิญ บักขวยเป็ดนะครับ ภาษากลางผมก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรครับ ครับ ก็ท่านที่ทราบก็ แนะนำมาได้ครับ ปลูกง่ายครับแมลงไม่ค่อยรบกวน ครับด้านนู้นก็จะมีอีกลูก ครับ ก็จะเห็นไม่ชัดหน่อย แล้วก็มีกล้วยครับ กล้วยนี่ นะครับ เมื่อสองสามเดือนให้หลังนะครับ ฝนไม่ตกครับแฮว แฮวเออ มันเหี่ยวเออโอ้โหครับขออภัยครับ คนลาว ครับมันเหี่ยวอ่า ครับก็พื้นที่ว่างเยอะก็วางกระเจี๊ยบไว้เพียบครับ อ่ากล้วยนี่ขาดไม่ได้ครับ พื้นที่ไหนมี นะครับใครมีพื้นที่ปลูกนะครับ จะถูกจะแพงก็ มีกล้วยนะครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ครับเดี๋ยวเราไปชม นะครับ ว่าจะมีอะไรอีก นะครับ ครับมอง ด้านนู้นก็ผมก็ได้เอานะครับมันสำปะหลัง มาปลูกด้วย นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ความรอดก็ น้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกว่ามีอะไรกันบ้างครับ นี่นะครับ เราก็จะมาชม ครับมีมะนาวโหด้วยครับ ไม่รู้ว่าโหตรงไหนนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> นี่ก็คือ ปลูกไว้ครับ ลองครับ ลองปลูกดู ก็ได้กินจริงครับนี่ ครับส่วนผักผม นี่ก็คือ ผักบุ้งครับ ส่วนตรงกลางที่เห็นว่างๆนั่นก็คือเอ่อ ลูกผสม ครับปลูกผักชีหน้าฝน แถวบ้านผมปลูกไม่ขึ้นครับ ครับ ขึ้นครับแต่ว่าย่อยตายนะครับเกิดจาก น่าจะมีนะครับ พื้นที่ของเราด้วยนะครับ เป็นเชื้อนะครับ เชื้อราในรากหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบครับผมก็ปลูกนะครับลอง นู่นก็จะเป็นผักกาดนะครับนี่ก็เพาะผักกาดไว้ครับ ก็ ครับได้กินครับไม่ได้ขายอะไว้กิน ปลอดสารนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว นะครับ ก็เริ่มมีฝัก ให้เห็นแล้วครับ นี่นะครับ ครับฝักนะครับด้านนี้ก็เป็นข้าวโพดครับ ปลูกสิ่งที่เราอยากกินครับ ชอบกินข้าวโพด อันนี้ก็เป็นพริกครับถั่วพู ครับ ก็เหลืองๆหน่อยครับ ขยายอยู่ ครับ ดอกแคนะครับมีกินตลอดปี นะครับ ออกตลอดปีนะครับมีน้ำฝนหรือมีน้ำลดออก ดอกตลอดครับดอกแค นี่ก็เป็นผัก ชะอมครับ เพาะเองครับ ก็เริ่มแตก ครับ โหทีแรกผมเพาะเยอะนะครับ จาก ห้าต้นเหลือสามต้นโอ้โหเหมือนเยอะเลยครับห้าต้น <laughs> นี่ครับคือ ผักรอบบ้านครับถ้าใครมีพื้นที่ ครับปลูกไว้ แล้วอีกอย่าง เราปลูกเองกินเองสบายใจครับ เช่นถั่วฝักยาวนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ที่มานะครับทุกคนต้องการนะครับผลผลิตที่สวยงาม ครับมันก็ต้องมี สิ่งที่ว่ามานะครับ กำจัด วัชพืชนะครับก็เป็นพวกสารกำจัดนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตะไคร้ครับ ข่า ครับ ข่าเราก็มี แล้วก็ใบยอครับ ใบยอ นี่ครับมะเขือพวง ส่วนนี้ก็คือ ผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย มันเป็นว่าน นะครับเวลาใครโดนตะขาบนะฮะไปแปะดูดพิษได้ครับ ครับถ้าท่านใดรู้ก็แนะนำผมหน่อย ชีวิตชนบทครับ ส่วนด้านนี้ก็ ดีปีครับ ดีปีเราก็มีครับ ส่วนที่มองเห็นตรงนู้นก็คือ มะละกอผสมน้อยนาดาวอินคาครับรวมเสร็จ ครับมะกรูด ยาสมานแผลเบื้องต้นหวานจระเข้ ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สวนกะเพราครับ ชอบกินกะเพราครับ ครับ นี่ก็คือ ผักรอบบ้านนะครับ ที่ผมพามาชมในวันนี้นะครับ ก็ ครับท่านใดที่ ครับมีแนวคิดนะครับมีพื้นที่นะครับ ปลูกได้ครับ ปลูกเลยครับเพราะว่า ดีกว่าปล่อยให้หญ้ารกครับ นี่ก็คือฟักทองที่โดนหญ้าหุ้มครับ หญ้าลุมยังไงภาษาไทย ครับ ส่วนมากบ้านผมจะเป็นลาวครับ ลาวแถวๆนะครับพูดภาษาเดียวกับมึงเลยครับ ส่วนด้านนู้นก็เป็นสวนน้อยนา ปีนี้ก็ไม่ได้กินลูก ก็นะครับ มาชม ผักสวนครัว แนวกินรอบบ้านหรือผลไม้นะครับ ที่กินได้นะครับ ก็มีนะครับหลากหลายผมก็จะพยายาม หามาปลูก นะครับ สิ่งที่เรา ต้องการนะครับ แล้วก็ช่วย โลกนะครับ ต้นไม้ ก็ นะครับ ฝากติดตามช่อง สายป่าปากขี้อ้นนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ หนุ่มพเนจร นอนป่า นะครับ เข้าป่านะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับ ไม่ติดตามก็ขอ ชม และ กดไลค์ กดไลค์นี่เป็นพระคุณแล้วติดตามนี่สุดยอด ก็ ครับมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ